ถ้าเอาหายกระสอบกระจุบรรจุกระสอบนี่ครับปุ๋ย กระสอบ 30 โลนี่ ตอนนี้ก็ได้หลายร้อยอยู่ครับนี่เป็นกระสอบคือความพร้อมครับความพร้อมขอเฮ็ดไปนำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ขนาดอยู่ในโฮมอยู่ในของงัว นี่ครับช่วงนี้ขุดไว้ น้องไง รถกระเทียมแก ขนาดอยู่ในโฮมอยู่ในของงัว นี่ครับช่วงนี้ขุดไว้ น้องไง รถกระเทียมแก ครับ เป็นปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอกปุ๋ย มูลงัวขี้งัว ครับ งัวในคอก เตรียมไว้38 40 39 40อยู่นี่แหละครับนี่ ปลายมือครับ ห่อนแห้งครับพี่น้องเลย ห่อนหลายห่อนหลาย ครับ หลายๆคนหลายๆหมู่บ้านหลายท้องถิ่นก็สิแนวนี้แหละครับ ผู้เป็นมีงัวมีควายเนาะครับเนาะ มีมูลสัตว์หลายๆผลกับแกลุง อุ้ย มูลงัวขี้งัว ครับ งัวในคอก เตรียมไว้ขุดเอาเองพี่น้องเลย ขุดเอาเองบ่ได้จ้าง <laughs> เอ้ย อากาศร้อนๆ ปุ๋ยเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์ทั้งนั้นนี่ครับเนี่ย ครับ เป็นปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอกนี่ พวกชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรก็เริ่ม หาฝุ่นหาปุ๋ยลงเตรียมไว้แล้วครับนี่ เตรียมดินเตรียมหยังไว้ หลายๆคนหลายๆหมู่บ้านหลายๆท้องถิ่นก็สิแนวนี้แหละครับ ผู้เป็นมีงัวมีควายเนาะครับเนาะ มีมูลสัตว์หลายๆผลกับแกลุง ขนาดอยู่ในโฮมอยู่ในของงัว นี่ครับช่วงนี้ขุดไว้ น้องไง รถกระเทียมแก ไก่ก็ดี หมูก็ดี นะครับ พี่น้อง ถ้าเอาหายกระสอบกระจุบรรจุกระสอบนี่ครับปุ๋ย กระสอบ 30 โลนี่ ตอนนี้ก็ได้หลายร้อยอยู่ครับนี่เป็นกระสอบ ขนาดอยู่ในโฮมอยู่ในของงัว นี่ครับช่วงนี้ขุดไว้ น้องไง รถกระเทียมแก นี่ครับ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะมันก็ฮ้อนแต่นี่ทางพี่ โอ้ อยู่แห้งครับ 40 องศา นี่ครับ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะมันก็ฮ้อนแต่นี่ทางพี่ โอ้ อยู่แห้งครับ 40 องศาละ 40 บาทพี่น้องเลย 40 บาท เพิ่นให้ จ้างเพิ่นให้กระสอบละ 5 บาท บางแห่งบางพื้นที่บางท้องถิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้ พวกชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรก็เริ่ม หาฝุ่นหาปุ๋ยลงเตรียมไว้แล้วครับนี่ เตรียมดินเตรียมหยังไว้ พี่น้อง สังเกตได้ ครับ บ่คือได้อินทรีย์ บ่คือเคมีครับ มันมีหลายก็ยังดีครับ นี่ครับ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะ มันคือฮ้อนแท้นี่ ทางพี้ โอ้ อยู่แฮงครับ 40 องศา ขนาดอยู่ในฮ่ม อยู่ในคอกงัว นี่ครับ ช่วงนี้ขุดไว้ น้องเอ้ย รถก็เตรียมแก่ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์ทั้งนั้นนี่ครับนี่ ครับ เป็นปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอกลงนา เวลาเอาปลูกข้าวยามนั่นกะสิบ่ได้ใส่อันปุ๋ยเคมีหลาย สองคอก โอ้ พี่น้อง ฮ้อนขนาดเลย นะครับ คอกตัวนั้นก็ได้ครับ ขุดเอา ครับ เป็นปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอก ขุดเอาเองพี่น้องเอ้ย ขุดเอาเอง บ่ได้จ้าง <laughs> เอ้ย อากาศฮ้อนๆ เซาเมื่อยไปนำพี่น้อง <laughs> ยอมมือกันเฮ็ดเวียกกะนะครับ <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันฮ้อน <laughs> ถ้าบ่ฮ้อนก็พอเฮ็ดไปอยู่นะครับ ขนาดอยู่ในฮ่ม อยู่ในคอกงัว นี่ครับ ช่วงนี้ขุดไว้ น้องเอ้ย รถก็เตรียมแก่ เตรียมดินไว้ สองคอก โอ้ พี่น้อง ฮ้อนขนาดเลย นะครับ คอกตัวนั้นก็ได้ครับ ขุดเอา ไก่ก็ดี หมูก็ดีนะครับ พี่น้อง <coughs> ฝุ่นเป็นปุ๋ยลงนา เป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับเนาะ ก่อนเฮาสิไถ นี่นะครับ ช่วงนี้แหละ เมษาพฤษภา ก็อันเฮ็ดไฮ่นาก็เตรียมฝุ่นเตรียมหยังไว้นะครับเนาะ เตรียมดินเตรียมหยังไว้ นี่คือ นี่ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์ทั้งนั้นนี่ครับนี่ สองคอก โอ้ พี่น้อง ฮ้อนขนาดเลย นะครับ คอกตัวนั้นก็ได้ครับ ขุดเอาลงนา เวลาเอาปลูกข้าวยามนั่นกะสิบ่ได้ใส่อันปุ๋ยเคมีหลาย ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์ทั้งนั้นนี่ครับนี่ สองคอก โอ้พี่น้องฮ้อนขนาดเลย นะครับคอกตัวนั้นก็ได้ครับ ขุดเอา อุ้ย มูลงัวขี้งัว ครับ งัวในคอก เตรียมไว้ 38 40 39 40อยู่นี่นะครับนี่ ปลายมือครับ ฮ้อนแฮงครับพี่น้องเลย ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ครับ เท้าหายกระสอบกระจุบรรจุกระสอบนี่ครับปุ๋ย กระสอบ สอบ30โลนี่ ตอนนี้ก็ได้หลายร้อยอยู่ครับนี่เป็นกระสอบ สังเกตได้ ครับบ่คือได้อินทรีย์บ่คือเคมีครับ มันมีหลายกันยังดี ครับ38 40 39 40อยู่นี่นะครับนี่ ปลายมือครับ ฮ้อนแฮงครับพี่น้องเลย ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ครับอุ้ย มูลงัวขี้งัว ครับ งัวในคอก เตรียมไว้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติ ไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าใช้ชีวิตชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ ยามสองคอก โอ้พี่น้องฮ้อนขนาดเลย นะครับคอกตัวนั้นก็ได้ครับ ขุดเอา ละ40 บาทพี่น้องเลย40 บาท ขนาดอยู่ในโฮมอยู่ในคอกงัว นี่ครับช่วงนี้ขุดไว้ พี่น้องเลย รถกระเทียมแก่ ละ40 บาทพี่น้องเลย40 บาท เท้าหายกระสอบกระจุบรรจุกระสอบนี่ครับปุ๋ย กระสอบ สอบ30โลนี่ ตอนนี้ก็ได้หลายร้อยอยู่ครับนี่เป็นกระสอบมันซื้อกันกับแพงครับนี่ พี่น้องปุ๋ยมูลสัตว์นี่แพงอยู่เลยครับเด้อ ซื้อกันนี่ครับ มันหลายบาทอยู่ครับ ขุดฝุ่นลงหน้าพี่น้องเลย <laughs> ขุดงัดขึ้นมาซะก่อนครับ จะเอาสองคอก โอ้พี่น้องฮ้อนขนาดเลย นะครับคอกตัวนั้นก็ได้ครับ ขุดเอา ลงหน้า เวลา เอาปลูกเขาย่ำนั่นก็ สิบ่ได้ใส่ อัน ปุ๋ย เคมีหลาย ครับ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะมันก็ฮ้อนแต่นี่ทางพี่ โอ้ ดูแห้งครับ40 องศามันซื้อกันกับแพงครับนี่ พี่น้องปุ๋ยมูลสัตว์นี่แพงอยู่เลยครับเด้อ ซื้อกันนี่ครับ มันหลายบาทอยู่ครับ ครับ ปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอกคือความพร้อมครับความพร้อมขอเฮ็ดไปนำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ พี่น้อง สังเกตได้ ครับบ่คือได้อินทรีย์บ่คือปุ๋ยเคมีครับ มันมีหลายกันยังดี ปุ๋ย มูลงัวขี้งัว ครับ ขี้งัวในคอก เตรียมไว้อันนี้ พวกชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรก็เริ่ม หาฝุ่นหาปุ๋ยลงเตรียมไว้แล้วครับนี่